สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อช่วงนี้คุณกำลังดึงดูดเรื่องอะไร ขอเช็คพลังงานของคุณนะว่าเป็นยังไงแล้วดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ อือหือ โอเค พลังงานของคุณในช่วงนี้ ผู้อ่านว่าคุณกำลัง กำลัง manifest กำลังดึงดูด กำลังพยายามใช้กฎแรงดึงดูด คิดจินตนาการถึงความรักที่สวยงาม ความรักที่ดีๆ ความรักที่ ชัดเจน แล้วก็เป็นรักที่เท่าเทียม ให้และรับเท่ากัน คุณต้องการความรักแบบนั้น คุณต้องการความรักแบบในฝันแบบที่คุณ คิดฝันเอาไว้อะ เนี่ย แบบเนี้ย แบบที่จะคบหากันแบบจริงจัง แล้วก็ได้รักกันแบบ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรแบบนั้น แล้วก็เป็นรักที่คุณไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องทุ่มเท ไม่ต้องตามประเคนอะไรให้เขาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากแบบว่าเป็นฝ่ายรับบ้าง ให้บ้าง รับบ้าง เท่าๆกัน อืม คุณมีเป้าหมาย มีจุดมุ่งหมายของคุณ ค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องของความรักเลย <laughs> โดยเฉพาะในเรื่องของความรักเลย เออแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ผู้อ่านเห็นก็คือ บางคนนะคะ บางคนรู้สึกว่าไม่ไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่อง เรื่องอะไรบางอย่าง คุณรู้สึกว่าคุณถูก คุณถูกเอารัดเอาเปรียบ อาจจะแบบในที่ทำงานก็ได้แบบว่า เออ ทำงานเยอะกว่าคนอื่น แต่ก็ ไม่ได้แบบว่ามีอะไรดีขึ้น คนอื่นแบบเหมือนโยนงานมาให้คุณ แต่เจ้านายไม่รู้ไง เจ้านายก็คิดว่า เออ งานใครงานมัน ต่างคนต่างช่วยกันทำงานอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วเหมือนคุณแบบ โดนใช้งาน โดนแบบกดขี่อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกไม่ไม่ได้รับความยุติธรรมอะ หรือเรื่องอื่นก็ได้นะ เป็นเรื่องอื่นก็ได้ที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันมันไม่ยุติธรรมกับฉันอะมันไม่ยุติธรรมกับชีวิตของคุณ ทำไมคุณต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ทำไมคนอื่นต้องมาเอาเปรียบคุณแบบนี้ อืม ทีนี้เนี่ย คุณน่ะต้องการต้องการความยุติธรรม คุณอยากได้ความยุติธรรมคืน อยากได้สิทธิ์ของคุณคืน เรื่องนี้ก็ชัดนะคะ ทีนี้ คุณดึงดูดอะไร คุณเหมือนแบบจิตคุณสั่งอะจิตคุณแบบ พยายามแบบ คิดว่า เออ ฉันจะต้องมีรักดีๆ ฉันจะต้องสุขสมหวังอะไรอย่างนี้ แต่ ให้ระวังนิดนึงนะ บางคนน่ะ เหมือนแบบว่าคิดว่า คนที่เข้ามาเนี่ย มีแต่คนไม่ดี มีแต่คนเจ้าชู้ ทำไมฉันเจอแต่คนเจ้าชู้นะ ทำไมเจอแต่คนไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังความคิดของคุณด้วย เพราะคุณกำลังดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาอยู่ คือถามว่าคุณคุณดึงดูดความรักเข้ามาไหม ดึงดูด ผู้คนเข้ามา ให้มาจีบคุณ ให้เข้ามาให้คุณได้เลือก มีไหมมีนะคะ มีเข้ามาจริงๆ แต่ด้วยความที่บางครั้งอ่ะ คุณอาจจะแบบ มีเผลอคิดว่าทำไมฉันเจอแต่คนแบบเจ้าชู้ ทำไมฉันเจอแต่คนแบบ กะล่อน คนไม่จริงใจ คนไม่จริงจัง แบบทำไมไม่ได้ดั่งใจเลยอะไรแบบนี้ แล้วคุณอ่ะ ก็เลยดึงดูดคนประเภทนี้เข้ามา เข้ามาด้วยนะคะ อืม คุณจะมีแบบคนเข้ามาหลากหลายเลยแหละ จะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ เยอะแยะมากมายเลย แล้วไอ้คนที่เข้ามาเนี่ย ก็มีบางคนที่แบบว่าเป็นประเภท ประเภทเนี่ย ประเภทที่แบบว่าเจ้าชู้กะล่อน ไม่จริงจังอะไรกับใคร ยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง อยากจะแบบ เล่นๆไปก่อน อยากจะคุยไปเรื่อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่ จิตใต้สำนึกคุณอะมันคิด คิดถึงคนแบบนี้ ก็เลยดึงคนแบบนี้เข้ามาด้วยนะคะ อืม แต่ใดๆเลยก็โดดเด่นในเรื่องของความรักนั่นแหละ คุณดึงดูดเรื่องของความรักเข้ามา ดึงดูดคนเข้ามานะ คุณก็มีเสน่ห์ จะมีช้อยให้คุณได้เลือก คุณจะได้พบปะผู้คนมากขึ้น มากหน้าหลายตา ถ้าคุณเอาตัวเองออกสังคม ถ้าคุณเอาตัวเองไปอยู่ในสังคม ก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนเหล่านั้น แต่ถ้าคุณเก็บตัวเงียบ ถามว่ามีไหมก็ยังมีนะ ต่อให้คุณแบบไม่ได้ไปไหน ไม่ได้มาไหน คุณอาจจะใช้ชีวิตของคุณแบบประจำวัน ไปโรงเรียน ไปมหาลัย ไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบไม่ได้ไปสังสรรค์ ไม่ได้ไปปาร์ตี้ ไม่ได้ไป hang out อะไรที่ไหนกับใคร ไม่ได้ไปแบบ คือนอกเหนือจาก จากกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามีไหมก็ยังมี มีแบบมาแอบชอบ แอบมอง แอบส่องคุณอยู่ จะด้วยช่องทางไหนก็แล้วแต่ ซึ่งก็น่าจะเป็นคน คนแถวๆเนี้ย คนใกล้ๆตัวคุณน่ะนะคะ ที่ ที่แอบมองคุณ ที่แอบสนใจคุณอยู่ อืม ก็ลองดูดีๆแล้วกัน คุณอาจจะไม่เคยรู้ตัวว่ามีใครบางคนแอบมอง แอบสนใจ แอบรู้สึกดีกับคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็น่าจะเป็นคนใกล้ตัว เป็นในแวดวงเพื่อนฝูงหรือคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วอะนะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของความยุติธรรมเนี่ย คุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม อืม ความชัดเจน ความแบบเที่ยงตรง ความตรงไปตรงมา ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิดอะไรแบบนั้น สิ่งที่คุณเรียกร้อง สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณแบบเฝ้าคิดฝันถึง ถ้าคุณแบบรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ได้ ไม่ได้รับความยุติธรรมเลยอะ ทำไมถึงถูกรังแก ทำไมถูกเอาเปรียบแบบนี้ เปลี่ยน mindset นะ อย่า อย่าไปคิดถึงเรื่องนี้มาก ให้คิดแค่ว่า ฉันอยากได้ความยุติธรรม ฉันต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ คุณต้องการอะไร คุณคิดถึงสิ่งนั้นนะคะ แต่ว่าอย่าไปคิดถึงเรื่องที่มันไม่ดี อืม เพราะมันจะดึงดูดเข้ามา แต่เท่าที่ดูเนี่ย พลังงานก็ค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นไปในทางที่ดีนะคะ เพียงแต่แบบก็อาจจะมีแอบแอบนิดนึง บอกแล้วว่าอย่าไป ไปโฟกัส อย่าไปคิดถึงเรื่องคนเจ้าชู้ หรือคนที่ผ่านมาที่ ที่เคยไม่ดี ที่เคยแบบเป็นปัญหา เป็น toxic relationship อะไรของคุณเนี่ย อย่าไปคิดถึงเขา ปล่อยเขาไปนะคะ คิดถึงแต่คนดีๆ แล้วคุณก็จะได้คนดีๆเข้ามา โอเค ไหน อ่ะ ในเมื่อมันโดดเด่นในเรื่องของความรัก งั้นจะเปิดไพ่ ไพ่โรแมนติกนะคะไพ่ Romantic Angel เมื่อกี้แอบไปดูกล่อง มันชื่อไพ่อะไรนะ Very soon อ่ะ very soon เร็วๆนี้ Finance and Career อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องของการงานนะคะ การค้า การขาย ถ้าใครทำ ทำเรื่องของค้าขาย อาจจะเป็นลูกค้า หรือคุณอาจจะไปเป็นลูกค้าเขาอะไรแบบเนี้ย อืม เกี่ยวกับเรื่องการงานหรือการเงิน ที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้ หรือไม่ก็แบบเป็นคนที่ทำงานในที่เดียวกัน อาจจะอยู่คนละแผนกก็ได้ หรือแผนกเดียวกันก็ได้ อยู่บริษัทเดียวกัน ละแวกแถวนี้แหละนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณต้องแบบว่า ต้องไปติดต่อไปดีลงาน อาจจะอยู่ต่างบริษัทกัน แต่แบบมีเหตุให้ต้องแบบไปติดต่องานอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เจอกัน หรือบางคนก็อย่างที่บอกอะแบบทำค้าขาย คุณอาจจะแบบทำธุรกิจส่วนตัว สมมุติคุณเปิดร้านกาแฟอะไรเงี้ย เขาอาจจะเป็นลูกค้ามาซื้อกาแฟร้านคุณอะไรแบบนี้ หรือคุณไปซื้อกาแฟร้านเขา หรือไปซื้อของร้านเขา คุณอาจจะเป็นลูกค้าแล้วไปซื้อของ คือเป็นเรื่องของการซื้อขายอะแบบไหนก็ได้อะนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเงินอะ เกี่ยวกับ การงาน เกี่ยวกับการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง Love yourself first ตอนนี้รักตัวเองให้มากๆ และคิดบวกคิดดีนะคะ คุณจะได้ดึงดูดสิ่งที่ดีๆ คนที่ดีๆเข้ามา Your self-respect make you more romantically attractive ยิ่งคุณรักตัวเอง เคารพตัวเองมากแค่ไหน คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆนะคะ คุณก็จะแบบว่า มีแรงดึงดูดทางความรัก ได้ความรักดีๆเข้ามา อ่ะ อีกใบหนึ่งสิ Release your ex <laughs> ว่าบอกแล้วว่า ไม่ต้องไปคิดถึงนะ ไอ้ความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบเคยผ่านมาแล้วมันไม่ดีอะค่ะ ปล่อยมันไปนะ เพราะว่าไอ้การที่คุณไปคิดถึงคนแบบนั้นอะการที่คุณแบบคิดว่า เฮ้ย ทำไมเจอแต่คนไม่ดี คุณก็จะเจอแต่คนไม่ดีอย่างเงี้ย ทำไมเจอแต่คนเจ้าชู้ คนเจ้าชู้ก็จะวิ่งเข้าหาคุณอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นปลดปล่อยค่ะ ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปค่ะ ปล่อยเขากลับสู่ธรรมชาติของเขา แล้วคุณก็ move on เดินหน้าต่อไป นึกถึงคนที่คุณอยากได้สิ นึกถึงคนดีๆสิ นะคะ นึกถึง เอ่อ ให้นึกถึงความรักดีๆสิ ปลดปล่อย ปลดปล่อยอดีตของคุณซะ ทิ้งเรื่องราวเก่าๆซะ ไม่ต้องไปคิดถึงแล้วนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ